The arriving train is the Special Express Train number 43 from Krungthep Aphiwat to Surat Thani. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 3. Thank you.
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถเลยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษอิสระนั่งต่ออากาศตัวที่43หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
เนี่ยดิพี่ นึกว่าย้ายสำมะโนครัวไปแล้ว
รถด่วนพิเศษอิสระนั่งต่ออากาศตอนที่43ก็ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นแหละเพิ่งกลับมา
อ๋อ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
งานศพแฟนด้วยเอ้ยยังไม่ใช่งานศพแม่แฟนด้วย
ราชบุรี
อ๋อ
เออก็เลยอยู่ยาวเลย
เพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
อ่ะ โอ้ไปได้ไปได้แหมไปบ่อยจะได้ไปได้ที่นู่นเลยนะ <laughs> ดีวันหลังจะได้กลับไปเที่ยวด้วย
เออ ผมตอนขามาไม่ได้ซื้อตั๋วรถจากไอ อุบล
เนี่ย
อยากลองนั่งรถทัวร์จากปากเซมาเลย
อืม อ๋อ
ไปถึงกรุงเทพ
อ่ะแล้ววันนั้นรีบไปแต่เช้าเจอไปเฮ้ยวันนั้นพี่ไปเช้าเออเช้า
วันนั้นไป 6 โมงเฮ้ยไม่ใช่คือจะนั่งรถไฟไปลงที่นี่ที่นั่น แต่คือเขาบอกว่าเที่ยวสุดท้ายคือ6
อืม
โมง
ฮะ
มัน
ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ
ไม่ใช่ครับขบวนหลังรออีกขบวนหนึ่ง
รถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถธรรมดาขับวันที่252นะครับต้นทาง Prachuap Khiri Khan สุดปลายทางสถานี Thon Buri ครับ เปิดที่252นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานี
ผู้โดยสารเยอะนะครับ วันเที่ยวตรุษจีน
จุดท่าน้องปลาดุกออกบางตาลโอ่งมะเดื่อไปรถพระราชวังนำจากสถานี นครปฐมสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพแต่ว่าโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
มีผู้โดยสารก็เยอะหน่อยนะครับ วันตรุษจีนวันเที่ยวอ่ะวันนี้วันเที่ยว มีทั้งผู้โดยสารชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะ จริงอ่ะพี่เติ้ลจริงแหละ เอออย่างนี้เราไม่ออกตัว เดี๋ยวนี้เห็นอะไรไม่ออกตัวแรงไม่ได้นะ เอาน้ำไม่ไปเหรอ